ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ช่องผู้ใหญ่กับเด็กกลับมาอีกแล้วนะครับ ผมผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เด็กค่ะ
เด็กครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ
ไข่เจียวไก่สับผัด ทรงเครื่อง
โอ้โหเด็กครับทำไมชื่อมันยาวจังครับ
เพราะมันเป็นเมนูที่
เมนูหลังบ้าน ที่เราทำกินกันครับ อันดับแรกครับเราเราก็จะเตรียม กระเทียมนะครับหอมแดง ต้น ต้นหอมแล้วก็
มะเขือ
มะเขือเทศใช่ครับมะเขือเทศครับ เราก็จะผัดก่อนครับผัดเครื่องก่อนครับ เลยครับ เครื่องกับน้ำมันครับ เราก็จะไก่ใส่ไก่สับลงไปครับ ดูครับดูสีสันครับน่าทานครับ เราจะใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยไปนิดนึงนะครับเด็ก หอมไหมครับเด็ก เด็กได้กินไหมครับ
ได้กลิ่น
หอมไหมครับ
หอม
แค่กลิ่นก็น่ากินแล้วอะครับ ทีนี้ครับเราจะใส่น้ำไปนิดครับเด็กครับขอน้ำครับ ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับเสียงมันก็จะดังๆหน่อยครับ เพราะเราอยากให้ได้ยินว่า มันน่ากินยังไงนะครับ ที่เราใส่น้ำเนี่ยไก่มันจะได้นุ่มครับ จากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสนิดนึงครับ ใส่น้ำมันหอยครับ เด็กครับเราใส่น้ำมันหอยครับเด็ก นิดนึงนะครับ เด็กคนเลยครับ เราเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมีรสชาติครับรสชาติหอมครับหอมผักมากๆเลยครับ ใช่ไหมครับเด็ก
ใช่
แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะครับ คนเลยครับเด็ก แล้วเราก็จะใส่พริกไทยนะครับ ใส่ไปเลยครับพริกไทย ได้หอมๆครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ผงปรุงรสไปอีกนิดนะครับ โอเคครับ เด็กคนให้เข้าๆกันเลยครับ เราจะใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึงครับให้มันมีสีสันนะครับ จากนั้นเราก็จะชิมนะครับพอชิมเสร็จเราก็จะตักพักไว้ครับ ก็หลังจากที่เราพักเครื่องที่เราผัด ไก่ทรงเครื่องไว้นะครับเราก็เอามาใส่ในไข่ เราก็ตั้งให้ไฟเดือดเลยครับแล้วเราก็จะใส่ลงไปในไข่ นะครับ ปกติแล้วเนี่ย เขาก็จะทำเป็นเหมือนไข่ยัดไส้ แต่ เราไม่ทำเหมือนไข่ยัดไส้ครับ เราจะใส่เข้าไปในตัวไข่เลย ทีนี้เราก็จะเจียวครับ เจียวเหมือนเจียวไข่เลยครับนะครับ เด็ก
ค่ะ
เด็กเห็นไหมครับ
เห็น
หอมไหมครับเด็ก นี่เด็กเป็นคนปรุงไข่เองกับมือนะครับ เพราะเมนูนี้คือไข่เจียวไก่สับทรงเครื่อง ไม่ใช่ไข่เจียวหรือไข่ห่อหรือไข่ยัดไส้ แต่มันเป็นไข่เจียวไก่สับทรงเครื่อง <laughs> ใช่ไหมครับเด็ก
ใช่ค่ะ
เด็กว่ามันหอมไหมครับ
หอมมาก
หอมมากเลยครับ เดี๋ยวรอเสร็จแล้วจัดใส่จานเรามาชมกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็หลังจากที่เราทอดไข่จนเหลืองก่อนแล้วครับเด็ก เราก็จัดใส่จานครับ แล้วก็เตรียมเอาเครื่องที่เราปรุงไว้นะครับ มาโปะข้างหน้านิดนึงนะครับ มันก็จะดูน่าทานแบบนี้นะครับ รบกวนกราบท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้เราช่องผู้ใหญ่กับเด็กด้วยนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่กับเด็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ผู้ใหญ่กับเด็กต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอคลิปต่อต่อไปนะครับ สวัสดีครับ